สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์มติชนครับอังคาร สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันวาเลนไทน์ครับ ขอบคุณมติชนนะครับมาดูเรื่องเด่นพาดหัวข่าวใหญ่กันก่อนเลยนะครับ กกต.ผวาพิษเหมาเข่งต่างด้าวหรือวุ่นสูตรคิดสส เจ็ดเสือถกเคลียร์ส่งศาลรัฐธรรมนูญ ตูบุกสุราษฎร์แฟนคลับพืบป้อมอ้อนเด็กเทคนิคเลือก เพื่อไทยงัดแผน บี สู้ลมซักฟอกสวตั้งเงื่อนไขโหวตอุ๊งอิ๊ง กกต.ซุ่ม ถกรื้อสูตรคิดสสเหมาเข่งต่างด้าว จ่อทบทวนวันนี้เคลียร์ให้ชัดปมประชาชนเคลือบแคลง บิ๊กตู่บินสุราษฎร์แกนนำรวมไทยสร้างชาติแห่ พลึบป้อมลุยการแต่ยังวิดีโอคอลลำปางอ้อนนักเรียน เทคนิค เลือกนั่งนายกชาติพัฒนา ชาติไทยพัฒนาเดือดพรรคเฉพาะกิจ ตีท้ายครัวจ้วกเสียมารยาท ด้านบนนะครับ แอล เอ็น จี ต้นทุนผลิตหวบค่าไฟจ่อต่ำห้าบาทพลังงาน ชี้ได้ลุ้น เฮงวดหน้า ดีเซลก็มีสิทธิ์ลดเกินห้าสิบสตางค์พนเช็คยิบนอมินีต่างชาติสแกนธุรกิจบริการท่องเที่ยว กบน.เล็งปรับลดราคาดีเซลลงอีกมากกว่าห้าสิบสตางค์ต่อลิตร สะท้อนราคาตลาดน้ำมันสิงคโปร์ร่วงต่อเนื่อง ปลัดพลังงานเผย แอล เอ็น จี โลกดิ่งหนัก ในลุงค่าไฟชิงเมืองกาญครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกาญจนบุรีพรรคพลังประชารัฐห้าเขตโดยมีประชาชนมารองรับ เนืองแน่นเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ครับ ประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ ชูมือทักทายแฟนคลับที่มาต้อนรับระหว่างทางจะนำไปพระบรม จะไปวัดพระบรมธาตุชัยยาวรวิหารโดยมีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน ลงลง พื้นที่ด้วยนะครับ ตรึงสุพรรณวราวุฒิศิลปาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาประภัสร์ โพธิสุทนเลขาธิการพรรค นางสาวกาญจนาศิลปอาชา ประธานคณะอำนวยกรรมการประ ประธานกรรมการอำนวย การพรรคเปิดเวทีปราศัยที่ทำการสหกรณ์การเกษตรอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักครับ ปัจจัยการเมืองคำประกาศแลนด์สไลด์พลิกแปรผัน ตัวตึงเป้าซักฟอกกำแพงขวางหัวใจเพราะวาเลนไทน์หวานขมเพราะรักบังคับไม่ได้ แผ่นดินไหวตุรกีดับพุ่ง สามจุดหก หมื่นช่วยอีกสามแม่ลูก สาวทารกติดซากตึกนานกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง เจ็ดสี่ประเทศส่งเจ้าที่กู้ภัย เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนเข้าร่วมปฏิบัติการ ผู้รอดชีวิตนะครับเผย แผ่นดินไหวตุรกีซีเรียผู้เสียชีวิตพุ่งกว่า สามหมื่นหกพัน คนพบเด็กชายหกขวบ รอดชีวิตถูกดึงจากซากบ้านนะครับ เกิดเหตุปล้นร้านขโมยทรัพย์สินจับกุมแล้วห้าสิบเจ็ดราย ตั้งชุดลุยสอบสารวัตรสัวเช็คสิบเอ็ดบริษัทโยงในพลจอ นายกขึ้มบิ๊กตำรวจพันบ่อน ทนายชีเบนโผล่วันนี้โจ๊กขู่ฟันสีกากีขายข้อมูล ลุยคลองเตยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยนายพุทธพงศ์ปุณกันหัวหน้า ทีมกรุงเทพลงช่วยนางกรกนิษฐ์งามสุคนรัตนาว่าที่ผู้สมัครสส ภูมิใจหาเสียงที่ชุมชนหมู่บ้านพัฒนาเจ็ดสิบเขตคลองเตยนะครับปปชชี้มูลนัด อดีตเลขากกตบัตรต่างประเทศล่องหน ชี้มูลความผิดนะครับ หนุ่มหอบเงินหนึ่งล้านจัดดอกไม้เซอร์ไพรส์แฟนสาววันวาเลนไทน์ ตำรวจคุมเข้มสถานบันเทิงม่านรูดนะครับ เช็คขุมกำลังสวสองร้อยห้าสิบโชว์แลนด์สไลด์ตีกลับ มาดูหน้าในตรงนี้นะครับ เช็คขุมกำลังสองร้อยห้าสิบสว นี่ที่ว่าจะโหวตนะ อ๋อนี่บอกเป็นแลนด์สไลด์ของจริง อ่ะก็ต้องดูครับแต่ว่าพวกนี้ไม่ได้มาจากประชาชนนะ มาจาก เศษซากเผด็จการประยุทธ์ จันทร์โอชาแล้วก็ประวิตร เขาบอกว่าเป็นสวนี่เป็นสวะประชาธิปไตยนะครับ สูตรคิดสส บิ๊กตู่ไม่หวั่นพร้อมแจง อภิปราย ห่วงหาเสียงอย่ามุ่งแต่แจกเงิน ลุยสุราษฎร์ รวมไทยสร้างชาติแห่รับนะครับ ป้อมอ้อนนักเรียนเทคนิคเลือกนายก ปลุกเลือกพลังประชาปราศัยเปิดตัวผู้สมัครที่กาญจนบุรีนะครับอันนี้พลังประชารัฐนะครับพลเอกประวิตร ปลุกเลือกพลังประชารัฐยกจังหวัดเพื่อไทย ลุยกระชากหน้ากากคนดีพรุ่งนี้จะอภิปรายตามหนึ่งห้าสอง สิบห้า สิบหกนะครับ ขู่ล่ม ประชุมเจอเวทีนอกสภา ถล่มแก้โกงเหลวรวบยอดสิบปี ก้าวไกลส่งขุนพล ส่งสิบขุนพลปิดสวิตช์สามปอนะครับ ชัยตุลาชัยธวัฒน์ตุลาธนกล่าว พรรคก้าวไกลมีความพร้อมในการอภิปรายมากพร้อมถล่ม พร้อมถล่มสองวันเต็มในธีมเช็คบิลปรสิตปิดสวิตช์สามปอ เนื้อหาเนื้อหาอภิปรายเปิดแผลความล้มเหลวเปิดโปงทุจริต การบริหารของรัฐบาลโดยเฉพาะวงการตำรวจทหารพลังงาน คมนาคมนะครับ วราวุธปราศัยใหญ่บางปะม้า หนูนาซัดพรรคใหม่ทำเสียมารยาทนะครับ กิตติศักดิ์รัตนวราหะสว ตั้งแง่เลือกอุ๊งอิ๊งโหมีสิทธิ์อะไร จริงๆนะมีใครไปบอกปลดไม่ให้โหวต นายกได้ไหมพวกนี้ เย้ยกระดูกยังไม่แข็งรอก่อน เสอู้ พลเอกเลิศชาย รัตนวณิชสวว่าไง หากชื่อไม่เจ๋งไล่ชงใหม่โอ้มีสิทธิ์อะไรครับ เพื่อไทยซัดอุ้มเผด็จการอยู่ต่อ อันนี้พูดถึงกำแพงขวางหัวใจวันไทยเพราะรักกันไม่ได้ไหม อันนี้น่าสนใจ ที่คุณยิ่งชีพอัชนนท์ความรักบังคับไม่ได้กฎหมายตีกรอบหมดสิทธิ์แม้แต่เลือกคู่ชีวิต ให้หัวใจ เพราะรู้สึกหัวอกผู้เป็นพ่อขอชีวิตคือลูกสาว อันนี้ความรักของพ่อนะครับ สมหมายตัวตุลานนท์เปิดใจในมุมของพ่อทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันเยาวชนที่ยอมประกาศ ถอนประกันตนเองจากคดีมาตราหนึ่งสองกฎอดอาหารน้ำประท้วงสิทธิประกันให้ผู้ต้องหา การเมืองมาร่วมเดือนยืนยันถึงความรักในคนเป็นพ่อต่อตะวัน ทั้งในบทบาทและหลังการเป็นนักกิจกรรมว่าความรักต่อน้องเท่าเดิม แต่ความห่วงใยเพิ่มมากขึ้น ขออ่านตรงนี้หน่อยนะครับ หัวอกคนเป็นพ่อย่อมเป็นห่วงลูกเสมอเราเคยบอกน้องว่ายังไม่ถึงเวลาสมควรที่เราจะเป็นนักกิจกรรม เพราะเรามีความรู้ที่เราเรียนมายังไม่เพียงพอแล้วประสบการณ์ยังไม่ได้ใกล้เคียงกับการเป็นนักกิจกรรมเต็มตัว แต่เขาบอกว่าอย่างน้อยๆการที่เขาทำกิจกรรม และหาประสบการณ์และความรู้ไปในตัว ด้วย เขาก็สิทธิ์กับทางทนายนักวิชาการพี่ๆทำกิจกรรมอยู่ทำให้เขาสามารถเก็บเกี่ยวเรียนรู้ประสบการณ์ ต่างๆได้ พ่อของตะวันเล่า พ่อของตะวันยังให้คิดถึงชีวิตคู่และครอบครัวอีกว่าครอบครัว ว่าความรักของสามีที่มีต่อภรรยาต้องมีความเข้าใจ มีความเกรงอกเกรงใจถึงจะเดินไปด้วยกันได้ในส่วนของลูกจะเพิ่มเติมความห่วงใยเข้าไป อยากดูแลเขาให้ตามได้ตามในสิ่งที่ต้องการประกอบกับยุคสมัยใหม่ลูกค่อนข้างทันสมัย ความคิดไม่เหมือนคนสมัยก่อนเราจะต้องรู้จักความคิดและจัดการทางเดินไป ให้เขาทั้งในความรัก ความเข้าใจความห่วงใยโค้ดคำพูดครับ พ่อของตะวันกล่าวว่าการที่เราถูกบังคับให้รู้สึกรักกับสิ่งที่เราไม่รู้สึกจริงๆแล้ว ถ้าเราไม่รักและถูกบังคับให้รู้สึกรักผมว่า ทุกคนต้องมีการปฏิเสธพอปฏิเสธแล้วเราจะเฉยกับสิ่งสิ่งนั้น ก็น่าจะเพียงพอแล้วถ้าเราไม่รัก เราก็ไม่มีหัวใจให้กับสิ่งสิ่งนั้น ส่วนของวาเลนไทน์ที่เอ่ยถึงพ่อของตะวันกล่าวเพียงสั้นๆว่าอยากขอลูกสาว คนเดิมที่มีชีวิตอยู่ให้กลับมาและร่างกายแข็งแรงพร้อมกับศักดิ์ศรีและความเป็นคนกลับคืนมา เป็นวันแห่งความรักอีกปีที่ทั้งหวานปนขม ในโลกที่มีเพศ มากกว่าชายหญิง มีการต่อสู้และเลือกรักได้อย่างเสรีและเท่าเทียม ขอบคุณมติชนนะครับ อันนี้ตัดมาหน้าสิบหกนะครับสายเปย์สายเปย์ หนุ่มกทม ปิ๊งไอเดียสิบสี่กุมภาพันธ์ ใจปั้มทุ่มเงิน หนึ่งล้านสองหมื่น บาทสั่งทำ ช่อดอกไม้หมีคู่รักเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนสาวชาวราชบุรีที่กรุงเทพ ลองบิ๊กโจ๊กคดีน้องสาวผูกคอดับปริศนา อันนี้เรื่องของตำรวจนะครับตู่ลั่นฟันตำรวจพนัน พันพนันออนไลน์เผยเกิดนานมาพอสมควร ผมยืนยันว่าไม่เคยทุจริตแม้แต่บาทเดียวโอ้โห ฟังประยุทธ์พูดนี่นะ ไม่พูดดีกว่าครับมทสามฟันสามข้อหา มูลนิธิเป็นต่อ องคาพยพลูกหลาน เต็มไปหมดนะประยุทธ์ จันทร์โอชา รัฐบาลมาจากรัฐประหารนี่มี แน่จริงก็แสดงทรัพย์สินเลยครับ ประสาน ดี อี เอส ผู้ตรวจเข้มไม่ปรากฏจดทะเบียนมูลนิธิ ประสานกองปราบขยายผลเตรียมเชิญชูวิทย์ให้ข้อมูลไม่หวั่นสารวัตรสัวทำงานไอที รองบชนบินไต้หวันสอบดิว ทนายเบนซ์ยันกลับไทยสิบสี่กุมภา พบตำรวจนำข้อมูลประชาชนให้บ่อน ดี เอส เผยโดนหลอก ดูดเงินแปดร้อย รายต่อวันนะครับ อันนี้ค่าไฟเชียงรายภูเก็ตบินตรงนะ ภูเก็ตเล็งทั้งสินค้าแรงงานททภูเก็ตเจาะตลาดคนไทยนะครับ บินไทยเปิดเส้นทางจีน มกรามีนาคมนี้ ขอบคุณไม่ชนขอบคุณแฟนการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ